ที่ห้องประชุมอยุธยาชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายพนุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นประธานประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครั้งที่ ห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายพนุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยากล่าวว่า แม้ว่าได้ผ่อนคลายมาตรการต่างๆ ให้กิจการกลับมาเปิดบริการได้ แต่เพื่อความไม่ประมาทขอให้ทุกคนนั้นช่วยกันเคร่งครัดในการปฏิบัติตน เว้นระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าหมั่นล้างมือ ลงชื่อใช้บริการ ในส่วนประเด็นของนายจ้างที่ต้องการพาแรงงานต่างด้าวในกลุ่มทำงานบ้านที่ถูกกฎหมาย จากทุกพื้นที่เข้ามาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จะต้องมีการกรอกแบบฟอร์มคำร้องแจ้งความประสงค์ผ่านสำนักงานจัดหางานจังหวัด พิจารณาอนุมัติก่อนเข้าพื้นที่ได้ ทั้งนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่ดีขึ้น จึงได้มีการปรับลดจุดด่านคัดกรองจาก สิบหก จุด ให้คงเหลือในระดับจังหวัดไว้ สอง จุด ได้แก่จุดตรวจคัดกรองตลาดแกลน อำเภออุทัย และจุดคัดกรองตลาดเกลียบ อำเภอบางปะอิน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไป อย่างไรก็ตามยังคงให้หน่วยงานสุ่มตรวจสอบการเปิดกิจการ ให้เป็นไปตามการควบคุมโรคอย่างเคร่งครัด
น้ำดื่มน้ำใช้นะครับ